ครับสวัสดียามเย็นครับหลังฝนตกก็ ว่าจะลงดูน้ำครับผม ว่าน้ำทุ่งนาขึ้นไหมครับวันนี้ไม่ได้ไปไหนครับอยู่ในสวนครับวันนี้ก็เพิ่งอยู่ขอบสระครับจะลงไปดูน้ำในทุ่งนาครับ ครับก็บรรยากาศหลังฝนตกครับผมนี่ครับ ก็จะเดินลงไปทุ่งนาครับเพื่อนๆครับเพื่อดูน้ำครับว่า น้ำมีเยอะมากน้อยแค่ไหนครับ ครับผมก็จะลงไปดูน้ำทุ่งนาครับ ครับผมบรรยากาศยามเช้าครับ ฟ้าครึมๆกับฝูงผีเสื้อครับ ครับผมสวยงามครับเพื่อนๆครับฝูงผีเสื้อยามเช้าครับ บรรยากาศยามเย็นครับผมก็สดชื่นแจ่มใสอยู่นะครับผมก็สวัสดีทักทายครับวันนี้ไม่ได้ ทำงานอะไรครับ ทำธุระอยู่ครับตั้งแต่เช้านะผมเนาะก็เสร็จไปแล้วแล้วเข้าไปอีกรอบใหม่นะครับผมเนาะก็สวัสดีทักทายครับ สวัสดีทักทายยามเย็นครับกับบรรยากาศอยู่ตรงขอบบ่อครับวันนี้ครับผมเนาะขอบบ่อซ้ายขวาเลยครับ ครับผมก็เป็นบรรยากาศ ยามเย็นครับผมวันนี้ ทำธุระรอบบ่ายเพิ่งมา ก็ท้องฟ้าเปิดครับวันนี้ เปิดมีเมฆครับผมเนาะก็เก็บบรรยากาศ ริมขอบบ่อครับผมมาทักทายพูดคุยกันยามเย็นนะครับผมเนาะทุกคนทุกท่าน ก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับ ก็สวัสดีทักทายครับ ครับผมก็ผลงานเช้านี้ครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเดินหน้าเข้าไป ให้แม่ค้านะครับผมเนาะก็พอได้ซื้อปลาทูนะครับเพื่อนๆครับ ภายมีที่มีทางก็ทำไว้ครับได้ทำงาน ครับก็นี่ครับเป็นสีดำสีดำแดง มีขาวตัดก็สวยครับสวยอยู่ครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สวยครับ นะครับผมนี่ครับ สวยงามอยู่ครับ ครับแต่ว่าเขาไม่อยู่กับ